สวัสดีครับท่านผู้ชม Lama News ขอนำพาท่านผู้ชม มายังสมรภูมิการสู้รบกัน ระหว่างกองทัพรัสเซีย กับกองทัพยูเครน ในการสู้รบกันเป็นวันที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด ในวันนี้แม้ว่าจะมีการเจรจากัน ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับสำหรับ ผู้นำประเทศ ทั้ง ประธานาธิบดีเซเลนสกี้แล้วก็ผู้นำประเทศต่างๆ ทั้งในอเมริกาทั้งยุโรปนะครับก็จะมีการประชุมพูดจา หารือกัน เจรจากันเกี่ยวกับแนวทางของการยุติสงครามนะครับแต่ว่าการต่อสู้กันอย่างแนวหน้าก็ยังคงดำเนินต่อไป ซึ่งในวันนี้แอดมินจะ รายงาน เกี่ยวกับเนื้อหาที่ท่านอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนได้รายงานเข้ามานะครับ ทางกองทัพยูเครนได้ส่งโดรน จำนวนหลายร้อยลำนะครับเข้าโจมตี เป้าหมายที่สำคัญในภายในประเทศรัสเซีย นะครับซึ่งสร้างความเสียหายมากมายมหาศาล ให้กับทางประเทศรัสเซียครับโดยเฉพาะ คลัง น้ำมันโรงกลั่นน้ำมัน แล้วก็ โรงไฟฟ้าแล้วก็ ศูนย์บัญชาการทหารต่างๆถูกทำลาย มากมายมหาศาลนะครับภายในวันเดียวอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่หนึ่ง มีนาคมนะครับ แล้วก็ ส่วน ผลของการสู้รบกันนั้น มีดังต่อไปนี้นะครับ ทหารรัสเซียเสียชีวิต หนึ่งพันหกสิบ นาย บาดเจ็บ ห้าพันสามร้อย นาย รถถัง สิบสาม คัน ถูกทำลาย สิบสาม คัน รถเกราะถูกทำลาย สิบเจ็ด คัน ยานยนต์ทางทหาร หนึ่งร้อยยี่สิบหก คัน ปืนใหญ่ ห้าสิบสี่ ระบบ โดรน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ลำ จรวดหลายลำกล้อง ถูกทำลายเพิ่มหนึ่ง ระบบป้องกันภัยทางอากาศถูกทำลายเพิ่มหนึ่งครับแล้วก็ในวันนี้ cruise missile นะครับ มียอดความเสียหายถูกทำลายเพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบเอ็ด ลูกด้วยกัน รวม สามพันแปดสิบห้า ลูกนะครับ แล้วก็อุปกรณ์พิเศษถูกทำลายเพิ่ม สี่ กระสุนปืนใหญ่ สามพัน นัด กระสุนปืนเล็ก หนึ่งแสน นัด อาร์ พี จี ห้าพัน ลูก น้ำมันเชื้อเพลิง สองแสน ลิตร เสบียงอาหาร สามสิบ ล้าน เสบียงอาหาร หกสิบ ล้านในหนึ่งวันนะครับ ซึ่งรวมยอดความเสียหายของกองทัพรัสเซียในวันที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด โดยประมาณนะครับ ตกกับ สิบห้าล้านห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามล้านสองแสนบาท เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านหกแสนบาทครับ อันนี้เป็นยอดความเสียหายที่เกิดขึ้นในแนวหน้านะครับ ส่วนผลของการยิงผลของการใช้โดรนเข้าไปโจมตีภายในประเทศรัสเซียนั้นไม่สามารถที่จะประเมินได้นะครับ มากมายมหาศาลเหลือเกินนะครับ ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม กราบขอบพระคุณทุกคำติชมนะครับ สวัสดีครับ
Калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!